เอาละค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตขออภัยก่อนเลย ขออภัยพี่ๆที่จับจองพื้นที่อยู่บริเวณรถโค้กมิวสิกนะคะ ต้องขอความร่วมมือพี่ๆนะคะ
ใช่ครับ
ยกย้ายมายังบริเวณเวทีจุดปล่อยตัวนะคะ เพราะว่าเดิมแล้วพี่เอิร์ธขาเราจะประกาศรางวัลกันบนเวทีรถโค้กมิวสิกแต่ว่าเราเล็งเห็นแล้วล่ะว่าเราประกาศตรงนี้
ใช่ครับ ฝั่งนี้คนเยอะมาก
คนเยอะแล้วก็ที่สำคัญพี่ๆจะได้ยินกันทั่วถึงทั้งงานด้วยนะคะ จะได้ไม่มีท่านใดที่ตกหล่นในเรื่องของการขึ้นรับของรางวัลนั่นเองนี่
อย่างที่บอก
ค่ะ
เรามามอบรางวัล เห็นอะไรไหมเอ่ย
ใช่แล้วค่ะ ตู้เย็นค่ะนี
นี่ นี่่
เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่รางวัลตู้เย็นพี่ๆที่อยู่บริเวณเวทีรถโค้กมิวสิกได้ขยับเคลื่อนย้ายมายังบริเวณทีนี้หรือยังคะ
มาฝั่งนี้นะครับ ไม่อยากให้ใครพลาดรางวัลนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ขออนุญาตชี้แจงกติกานิดนึงค่ะ รางวัลเราจะประกาศจากเลข bib เพราะฉะนั้นมีพี่ๆท่านไหน ยังไม่ได้ใส่เลข bib หยอดลงไปในกล่องหรือยังคะมีพี่ๆท่านใดยังไม่ได้ใส่ไม่มีใช่ไหมคะ
มีไหมครับ
และกติกาง่าย ๆค่ะ เมื่อเราจับออกมาแล้วนะคะ เราก็จะขานหมายเลข bib เพราะฉะนั้นตรงกับหมายเลข bib ของพี่ๆท่านไหน ยกมือไว้ก่อนเลย เราไม่จำเป็นต้องรีบวิ่งมาก่อนนะ ยกมือไว้ก่อนให้พิธีกรของเราทราบ เราจะได้ไม่ต้องนับถึงสามหากรางวัลไหนที่เรานับหมายเลขตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดครั้งที่หนึ่งหมายเลขตึ๊ดตึ๊ดครั้งที่สองและครั้งที่สามจบแล้ว
ห้า
หลังจากนั้นขออนุญาตจับใหม่เลยนะคะ จะไม่มีการให้ซ้ำนะคะ
ขออนุญาตจับใหม่นะครับ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะ และก่อนที่เราจะแจกรางวัลตู้เย็นกันนะคะ ขออนุญาตที่จะเออมอบนะคะ รับมอบกันสักนิดนึงนะคะ วันนี้มีพี่ๆจากทีมลูกโป่งรันเนอร์ด้วยนะคะ ที่ใจดีนะคะ ได้สนับสนุนเงินเลยกระโปรงฟุ้งฟิ้งกันทุกคนเลยค่ะ ซึ่งนะคะเงินที่ได้จากการสนับสนุนนะคะจากพี่ๆทีมลูกโป่งรันเนอร์นี้นะคะ ก็จะนำไปรวบรวมนะคะ กับรายได้ค่าสมัครทั้งหมดของโครงการหาทิพย์ Fun Run ปี ห้า ค่ะพี่เอิร์กแล้วก็มอบให้กับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลบางกล่ำนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ เรามอบให้กับโรงพยาบาลบางกล่ำทั้งหมดเลยนะครับ
โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ยิ้มสวยๆหวานๆเลยค่ะ วันนี้เราสวยหล่อกันทุกคนเลย อิ่มบุญอิ่มใจ อิ่มอร่อยกับอาหารภายในงานกันด้วยนะคะ รางวัลตู้เย็นกำลังจะประกาศณบัดนี้แล้วค่ะ รางวัลแรกจะเป็นรางวัลตู้เย็นตู้นี้ซึ่งต้องบอกว่ามีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
ตู้เย็นครับ
Limited Edition มากๆค่ะ มาค่ะ และหมายเลขผู้โชคดี ที่จะได้รับรางวัลตู้เย็นตู้นี้ได้แก่ มันจะไม่สูงไปใช่ไหมคะ <laughs> ต้องมีท่ายากนิดนึงพี่ที่ไม่ไม่มีคำว่าธรรมดา
ระดับพีทีต้องยากหน่อย เออ
หนึ่งรางวัลค่ะ
หนึ่งรางวัลก่อนครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงก่อน พี่ๆคนไหนที่ได้รางวัลตู้เย็น ถ้าหากว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกยกกลับเดี๋ยวพี่ๆฝากไว้กับทีมงานก่อนได้นะคะ แล้วก็หลังจบงานอาจจะนำรถมาแล้วก็ค่อยมาแจ้งทีมงานแล้วก็ค่อยยกกลับนะคะ แต่สามารถยกกลับภายในวันนี้ได้เลย ขอเสียงคนที่อยากได้ตู้เย็นหน่อยเร็ว
เย
ว้าว
้ แค่รางวัลแรกก็เรียกเสียงเรือได้แล้วนะ
แล้วหมายเลขผู้โช ดีที่ได้รับรางวัลตู้เย็นตู้นี้นะคะ เป็นผู้สมัครแบบคู่ค่ะ หลัก หนึ่งพัน กว่าค่ะ และหมายเลขนี้คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม บี ค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม บี หนึ่งศูนย์ยกมือแล้วค่ะใช่ไหมคะอ้าวนี่บอกแล้วว่าต้องยกมือไว้ว้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามบี ชูมือเลยเย้
ว
หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม
ขอแสดงความยินดีกับพี่กุ๊กด้วยนะคะ
บีบอยนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสักครู่นะครับ
ขอดูอีกรอบได้ไหมคะ โอ้โห หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม บีบอยจริงๆด้วยค่ะ
ถูกต้องนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตยกตู้เย็นมาร่วมถ่ายภาพร่วมเฟรมนิดนึงค่ะ นี่แจกจริงค่ะ แจกไปเลยนะคะ
เดี๋ยวใครถ่ายภาพได้รบกวนส่งให้กับผู้โชคดีด้วยนะครับ
พี่เอิร์ธขาถ้าหากว่าผู้โชคดีไม่สะดวกรับกลับก็คือส่งมอบให้เราก็ได้เรายินดีรับแทน
ได้เลยเรารอมาก
<laughs> เรารออยู่แล้วค่ะ ยินพี่อะไรนะคะอ่ามอบป้ายไปก่อนตู้เย็นเดี๋ยวพี่มารับได้เลยพร้อมเมื่อไหร่แจ้งทีมงานของเราได้เลยยกไปได้เลยค่ะ
ครับ
ต้องขออนุญาตกระซิบบอกใบ้ๆว่าแต่ละคืนนั้นมูลค่าหลักหมื่นนะคะสำหรับสามที่นี้นะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เสียเวลาค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณดำรงลักษณ์อภิบาลสวัสดิ์รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนะคะได้ให้เกียรติจับรางวัลและแจกรางวัลค่ะ มาแล้วค่ะเชิญค่ะพี่เอิร์ธ
และหมายเลขที่ได้รางวัลนะครับได้แก่หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ แปด เอ ครับใช่ไหมครับชูมือหน่อยแล้ว
คะ ว้า
อ่าต้องเป็นหมายเลข
ว
ศูนย์ สอง สี่ แปด เอ นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานตรวจสอบสักครู่นะครับ ต้องเป็นหมายเลข ศูนย์ สอง สี่ แปด เอ นะสักครู่รอได้ครับไม่เป็นไร ศูนย์ สอง สี่ แปด เอ นะครับ
แมนภูเก็ตกรนบีชรีสอร์ทจำนวนหนึ่งห้อง้ค่ะ
เย ตรวจสอบความถูกต้องแล้วรับรางวัลได้เลย
สี่วันสามคืนนะคะขอให้นะคะพักผ่อนอย่างมีความสุขค่ะต่อนะคะ
อีกสองรางวัลนะครับ
รางวัลต่อไปเป็นที่พักโรงแรมพูแมนภูเก็ตพันวาบีชรีสอร์ทค่ะ
จำนวนหนึ่งห้องสี่วันสามคืนเหมือนกันครับ
และผู้โชคดีได้แก่หมายเลขศูนย์แปดหกห้า บีบอยค่ะอ่า
อ่าวิ่งมาเลย
ขออนุญาตทวนนะคะ ศูนย์แปดหกห้า บี ค่ะ ศูนย์แปดหกห้า บีบอยจ้ะ
เดี๋ยวให้เตรียมงานตรวจสอบสักครู่นะครับ
ยินดีด้วยนะคะได้รับรางวัลที่พัก
ท่านที่เหลืออย่าเพิ่งเสียใจนะเรายังมีอีกหนึ่งที่พักนะครับ
รางวัลที่พักพูแมนภูเก็ตพันวาบีชรีสอร์ทหนึ่งห้อง สี่วันสามคืนยินดีด้วยนะคะ รางวัลสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ
เป็นโรงแรมพูแมนภูเก็ตอาคาเดียในทอนบีชรีสอร์ทนะครับจำนวนหนึ่งห้องสี่วันสามคืนเช่นกันครับ
ผู้โชคดีนะคะได้แก่หมายเลข ศูนย์สี่หนึ่งหก บีบอย ค่ะ ค่ะว้าว
ชูมือแล้ววิ่งมาเลยนะครับ ศูนย์สี่หนึ่งหก B boy นะครับ ศูนย์สี่หนึ่งหก B boy นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานตรวจสอบสักครู่นะครับ โอเค ถูกต้อง
ยินดีด้วยนะคะ ซึ่งจะได้รับรางวัลที่พักนะคะจากโรงแรมพูแมนภูเก็ตอาคาเดียในทอนบีชรีสอร์ทจำนวนหนึ่งห้อง สี่วันสามคืนค่ะ ทุกภาคส่วนนะคะ ได้แก่จังหวัดสงขลา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา
เทศบาลนครสงขลา เทศบาลนครหาดใหญ่ เทศบาลเมืองคอหงส์
เทศบาลเมืองเขารูปช้าง สาธารณสุขจังหวัดสงขลา โรงพยาบาลบางกล่ำ
สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสี่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา กองบินห้าหก ฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สอง
ลากูน่าภูเก็ต ลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาสงขลา โรงแรมสเปซบีชรีสอร์ทไม้ขาวภูเก็ต
โรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่ ข้าวตาฉัตร สายการบินไทยแอร์เอเชีย
สายการบินนกแอร์ สายการบินไทยไลออนแอร์ แมคโดนัลล์
เมเจอร์กรุ๊ป ห้างโอเดียนหาดใหญ่ ไดอาน่าหาดใหญ่
บริษัทอมรสื่อสารแอนด์อิเล็กทรอนิกส์จำกัด และก็ชมรมคนรักโค้กไทยครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะซึ่งวันนี้ค่ะชมรมนักสะสมโค้กไทยคลับก็ได้มอบเงินสนับสนุนนะคะให้กับโครงการหาดทิพย์แฟนรันปีห้าด้วยเป็นมูลค่า สองหมื่น บาทนะคะรวมถึงเมื่อสักครู่ก็จะมีทีมพี่ๆจากลูกโป่งรันเนอร์ด้วยนะคะที่ร่วมสนับสนุนเงินให้กับโครงการหาดทิพย์แฟนรันปีห้านะคะซึ่งก็จะนำไปมอบให้กับศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลบางกล่ำอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ
เอาล่ะ ตอนนี้พี่ๆน่าจะพร้อมแล้ว
โอเค และพิธีกรสองคนก็พร้อมจะแบบว่ายกย้ายไปกับพี่ๆแล้วด้วยนะคะ
เมื่อกี้ติดไปละรอบแรก
รอบแรกไม่ทัน
แปดโป้งไปละ
ไม่ทันเขาเขาเรียก
รอบนี้เจอเลย
เขาเรียกเพลงอะไรนะคะ
ฮักคอฮักคอไอ้เป๋
อ่ารออยู่รออยู่เลยค่ะ
เน่
เอาละค่ะเพราะฉะนั้นขอส่งต่อเวทีนี้นะคะให้กับพี่ๆรำวงเวียนโคกนะคะและอีกหนึ่งเวทีเป็นวงหงทองนะคะอยากสนุกกับเวทีไหนเชิญสนุกกันได้ตามสบายเล
หงทองครับ เย้
ย
เสียงประมือดังๆสักครั้งครับ ไปกันต่อครับพี่น้องครับวงสลับพลอยเวียนครบครับในคำคืนนี้ครับ จะได้ครับผมแม่พี่น้องนะครับผมเอาไปกันต่อ เย้ เย้